ท้าย ท้ายสุด กัณฑ์นครกัณฑ์สุดท้าย กัณฑ์ที่ 13 มีอยู่ 48 พระคาถา แม่ผุสดี ฮู้จักว่าลูกตัวเองสิคืนบ้านครองนครคือเก่า เลยอยากหารางวัลให้ลูกให้เต้า ธรรมดาผู้เป็นแม่ ได้ลูกกลับคืนสู่อ้อมอกอ้อมกอด สู่บ้านสู่เฮือนเวียงวังแล้ว ก็เลยดีใจ ไปจ้างช่างเฮ็ดผ้าจักเงินจักคำมาให้ เป็นผ้าที่มีราคาแพงที่สุด บ่มีผู้ใดสิมีความสามารถที่ไปเฮ็ดได้ มันแพง แล้วก็ผ้านี่เป็นผ้าที่หายาก มีหลายตา เอาที่แต้มตาผ้าจักหน่อยเนาะ กำลังปฏิ กันจามผ้าพื้น เสือว่ากับเสียสายพาย เป็นฝ่ายเลิศด้วยใยบัวเสริมใส่ละหัวสนเสียวเหลี่ยมเลิศแล้วด้วยไม้คำในนครกวางทอเป็นพื้นบางเบา ผิวพองกระทำด้วยเส้นฝ้ายเลือดยอง เลือดยอง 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 ปองปี๊ด ยี่หยวบยี่ เอาข่อยม่วนผู้เดียวข่อยเนาะ เจ้าบ่ว่ากะซ่างแล้ว ข่อยถือไมค์ ผ้าลายกาบเปียงพันที บุตรเปียดีแล้ว ตกแดงผ้าขาวแข็งเขียวขาวเป็นเส้นเลิศ ยาวใหญ่จ่อยสาวเส้นกอบสุกกันใส่ปลื้มกันแล้วกระทำเพียรพร้อมพำทุกวันคืน ทอเป็นละผืนดีดีสูนขนาด ภาพที่ลายหลากด้วยลายดอก เลดวงเคียจุมจีเจียละกะจอจอเป็นซอเหลี่ยมไลวันสามป่าสันมีทุกสี แหลมตาหนึ่งลูกมาเมิงเฮยงอนตาหนึ่งลูกมาย่างห้องไฟ ตาหนึ่งลูกโดดไฟกวยปงมาก ตาหนึ่งลูกดูหลัก ด้วยคนย่างทางตีนยอมลายกินเรื่อง อ๋อ โอ้ นในผ้าผ่อนเรือน ตาหนึ่งรูปราชคูตาหนึ่งลูกบริสุทธิ์ด้วยโลภนาง ลูบดูลางด้วยตัวมอนสร้างหอม กะตายเต สายกตุ้งลูกเสือโคงสายกเลนตาหนึ่งลูกเกี่ยวเกณฑ์หงโคงตาหนึ่งลูกมหาสมุทรตีฟอมอยู่ลีลวดตีลวยตาหนึ่งรูปราชคูตราชสีเขือโคสังดาหนึ่งลูก มีห่างกอดให้นอนมือซ่อนคอเลจูบเก้มตาหนึ่งลูกผู้สาวยิ้มแย้มเป็นละหอดโตใส่ดีตาหนึ่งลูกผู้หญิงที่อกหำให้หาสู่รูปยุงผู้มายุงเมียตาหนึ่งลูก เกียบินบนเจิดเอ็นลูกสาวนางแย่งเวียนแล้วเล่นวิผม ไว้กายเล่รูปลาย ตาหนึ่งลูกผู้สาวทัดดอกไม้แล้วเล่เล่นเมื่อยาตาหนึ่งโดสกุณาบินเงินปีเกียละเวความโมสังกาตาหนึ่งรูปมาโยราโอเอ็นลูกขาวแกนมีศีลตาหนึ่งรูปนกน้อยนกมาจากมาอยู่แสมซ้อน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  ตาหนึ่งลูกเกียบิน เกียละวิความมูสังกาตาหนึ่งลูกมามีอาสนัยขีดีลาลีไลเตียนไตตามของสารเพาอยู่อะไรยา ตาหนึ่งโลกนกน้อยนกน้อยสักกุณาเกินปีกตาหนึ่งโลกเกี่ยวกินเกษา จำปีปากานิกากันเกตขันสีเหลืองก็เหลืองดีดูลายลาก สีแดงก็แดงดีนังน้ำขัง เหลี่ยมเหลี่ยมไหลไหลลัง สะบุสมา ดงสอน พันสีเขียวก็เขียวดีคือปีกแมลงพับเหลี่ยมยี่ยับกันยี่ย้อย มันมีองค์เจ้าฟ้า สิลา ปากกับปางอาวสานโนสุเตียนคนกันดักมันคำเนี่ยสนไข่น้ำลูกเกี่ยวคืนบ้านสุนคร เชิญองค์เกมเจ้า กับพังลาพลทหารมีสำคัญเกษมสุขทุกคนมวลยินดินสถานและพระผู้บานศึกเลี้ยวประชาชนกซอย เสียงระลึกคือเกินดินสถานสั่นสะเทือนองค์เวทเจียมเจ้ากับทั้งเราคนทหารมีสำราญเกษมสุขทุกคนเสมอหนา เป็นเวลานั้นสาขันเสานอนขันปักพอง องค์เวสสันดรสิริกับตาบ้านนครกวงแห่งเจ้าของ ก่อนที่กลับสู่บ้านคลองสังลาดอนตะดอดเดียละสันสาดป่าปนา แนวไม้ ลามไผ่พงกวางกวางฟันเอ้ยมอมบังเฮาสื่นตั้งเจ้าสิขึ้นบ้านดอกแห่งเขา กุ้งอีเกียนกเข้าเกียบางลิงกังก็ได้เสียงของลากะงวมเอาดอกน้อยใหม่ พระองค์กักสุบานถึงเขตนครหลวงปวงประชาทั้งปวงกันทั่ว คนกะเลจัง มองลงนินเจ้า สันดอนพญาเวทนักขเลศนาดลามมาสี น้องดอกนางเกียม เสด็จเข้าสู่สุม เข้าสู่สุมเขตที่บริโร สุขอุดมเกษมสุขทุกคนนั่งประนม มือนิ้ว เบื้องกงทิวประดาไฟตามทบเป็นยันยานประวิตรทรงพันสุ่มประดับใบดอกยางสวย คนนี้ก่อนลังย่อยขับแห่ตามหลังเข้าไปในหอปางราช มนเขียนแก้ว บัดนี้ถึงเมืองเลวสุขเกษมสิ้นทุกอย่างประเบียบทรงสืบสร้างนักพ้นกวงกันดังเดิม บนอินทนกะเริ่มตกสู่ปัตตภีมีประมาณพอดีละดานดาดเต็มคืนลูกลุงแนวขึ้นอัศจรรย์อย่างใหญ่หลวง ก็ขึ้นไว้ก็มีความกันดังหลังสร้างทันไปเตพังกะกับเต้าขึ้นมาเป็นคนใจ พลากะเสือวัดนานอเข้มสร้าง ผ้าไหมลังคนข้างสัมมนา ถือเกตพระวิตราปัดออกของสั่งเมืองบ้านอีกเนี่ย220 ปีสิ้นประชดเนี่ยก็ได้ขึ้นสู่เมืองสวรรค์ เนาอีมันหอบปางพันดาวข่าวเก่ง ในตอนนี้ นครกันบันคำ48คาถาธรรม สีกับชาติเด้อพี่น้องพระองค์เจ้า ไขทางปองพระคุณ โอ้ยสู้สุขดินนอโม กับท่าน ปริวาสเกิดเป็นพระเทวทัตผู้ก็นำคำสั่งพระสุธากะเลยมังหุบเอามิตรีลีอเวจีนะลูกไม่บอดทันไก่มอติดมา เนี่ย นางอามิตัตตาคนใจบาปหาใส่ความกัมพุทธเจ้าเพียนดินอาสูบตายนายพานิโพลอตายกันจุลพลรักษาด้านเสียสละ ได้แก่นายจุนนาพอสารถีมา พระฤาษีนั้นเกิดเป็นภาษารีบุตรปัญญาเลิศ พระอินทร์ นิลมิตอาสมนั้นเป็นผู้เปิดป้องฟ้าคนแก้วให้หลังละลง เทวดาพระอินทร์ผู้เปิดป้องฟ้าเกิดเป็น วิษณุกรรม เทวดาแปลงอาสมโพชัยเป็นมงคลาหันกา เสือโคงโคตันนานางมาสีกับจากปากเกิดเป็นอุบาลีเก่งกาไว้ได้หูตลอดเสียง เสือเรื่องตามท้องเรื่องเกิดเป็นพระกิมพีราชสีได้เก็บในจุดนานาสงบเรือล้นเทพธิดา เทพรักษาชาลีนันองค์ผู้ชายเกิดเป็นพระกระจายเตียตำเทพธิดาผู้หญิงรูปคำ เลี้ยงกันหาลูกฟ้ายืนหน้า กันมาไป เกิดเป็นวิสาขานันชัย จำไม่มูกายมสร้างกัจจนาคนาเคนเกิดเป็นนางปะชะบริโคตามีมีนาของกับพุทธเจ้ามีอนุนขึ้นกว่า นี่ละน้อยมนาในนาการบอกจงเกิดเป็นพานุชาตามภาษาสัพพัญญูตนอดนี้ละพันสิ้น องค์ ปรินสนชัยเจ้าเกิดเป็นพระสุทโธลูกสาว ผุสดีเกิดเป็นนางสิริมหามายาเป็นมารดาพุทธเจ้านั้นสากเราตายหานิภาคที่อายเกิดเป็นพระลาหุนปฐมองค์สามเณรเก่งเกินพวงเพื่อน คิงวงเดือนกันหาลาคืออุบลละปันนา เทวีกากิเลทางเมมาสีคิงบางเกิดเป็นนางยโสธราดาพิมพานาดน้อยน้ำหอยดอกออด องค์เวทได้เกองค์ผู้ทอดดามน้ำมาสัพพัญญูหรือเจ้าชายสิทธัตถะโคดมนี่ของเฮาโนตอนนี้ คน12อโคเคนี้ที่ไปเชิญพระเวทครั้งนั้นอาจที่เป็นพวกทางในหนังสือข้าอาจารย์เพิ่นว่ามาจังสี จำไว้ตัวทาง เสียไว้โล น้อง
บัดนี้ เอาฟังคติบรรทาย เอียงจักน้อยพ่อเป็นยามนี่แม่เอ้ยสดับมา13กันได้ภาคเพียรเรียนรวม ฟังดูให้เอาเยี่ยงจับสำเนียงอย่าฟังเป่าเอาอย่างพระเวทเจ้าการสร้างก็กุศล แม้ว่าพระมิงตวนพญาพอสิโกธาบ่ถือสาคาเนียงนำด้วยว่ากรรมเจ้าของสร้างและเจ้าเมืองที่มาอ้างคดีแดงนี้ละเทศองค์พระเวทบ่เขียดให้ถือไว้เหตุและผล น ควรที่พระมิ่งตนสิใส่เดชกษัตราชัยราชาธิปไตยต่อประชาชาวบ้าน พระผู้บ้านเห็นเสียง เสียงประชานั้นเป็นใหญ่ เพิ่นว่าไผบ่พร้อม แม่นแปลงบ้านบ่ฮุ่งเฮือง ยอมลำบากบ่มากเรื่อง ควรที่สิสรรเสริญ ขอเชิญชวนนักปกครองให้ไต่ตองดอกตามด้วย บ้านสิสวยเมืองสิก่อ บ่สู้กันขันแข็ง ฟังแสดงมื้อนี้อย่าฟังถิ่มไม่อิ่มใจ พวกแม่ออกให้เจ้าจำจื่อไว้ ก็เอาอย่างนางมัทรีปฏิบัติสามียาดาเทียมแทงทัง สัวเกณฑ์ที่ดีเกณฑ์คลัง เพิ่นก็ยังได้เว้าอยู่ สุขทุกข์เพียรพร่ำสัว ก็เพียงพร้อมจังสิควร เอาละสารูปม่วน ม่วนบ่ม่วนก็จำเป็น เห็นสิอาวสานลงไว้แต่พอเพียงนี้ ผู้กวีคติขอพิมพ์ปาปอประพันธ์ภาคฝากคติเล็กน้อยเพียงหน่อยให้หำมน เจ้าหัวล้านทั้งสี่องค์คณะเทศน์เสียงธรรมโกสัมพีก็เป็นผู้เทศน์สอน เป็นภาคอีสานเสียง หยุดสำเนียงวาทะไว้แต่พอเพียงนี้ เอวังที่เสียงแหล่สุดกระแสสำเนียงเทศน์ เรื่องพระเวสมันก็จบส่ำนี้พอดีแล้ว ที่หวยรู้ โอ้ย โอ้ย เทศนาวสาเน ท้ายที่สุดหยุดลงแห่งการแสดงพระสัทธรรมเทศนาลำมหาชาติในวันนี้ อาตมาภาพทั้งสี่รูปขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย มีพุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ และอานิสงส์แห่งการฟังธรรมลำมหาชาติในวันนี้จงได้รวมกันเข้าเป็นตปะ เป็นเดชะ เป็นพลวปัจจัย อำนวยผลดลบันดาลให้ญาติโยมสาธุชนชาวบ้านโคกกลางมีแต่ความสุขความเจริญ มีอายุวรรณะ สุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกประการ ดังได้แสดงพระสัทธรรมเทศนาฉลองศรัทธามาก็สมควรแก่กาลเวลา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้